ถูกต้องแล้วเอา
จับมาได้อะไร
โอ้เทเอา
เฮ้ยจับให้ เราทำโครงการ เราไม่ค่อยได้ใช้สาร
ให้เขาหาดูมืออาชีพ
เดี๋ยวถ้าไอ้ชุดเนี้ยถ้าตีเมื่อไหร่มันจะเป็นคัน เอาถังมาจับด้วยดิ เดี๋ยวดูโซนนี้ก่อนถ้าไม่มีเดี๋ยวข้ามฟากไป ใหม่ เดี๋ยวเขาก็มาหาแล้ว
อยู่รถ
ก็ออก เหยียบรูก็ออก เขาลงขี้โคลนก็ต้องแต่งตัวอย่างนี้เลย
ไหนไหนไหนแต่ไว้ก่อน
ตัวดิ
นี่ตัวนึงพี่พี่พี่นี่พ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 ี่คะพี่ตรงขาพี่
ตัวนี้แหละตัวนี้แหละ ถูกต้องแล้วเอามามาจับ สัตว์น้ำ
เกียกก็มี
นี่นี่พี่นี่ หลังมันเห็นไหม
ของใครคะ ได้ไฟโจ้ โอ้โห อายเขาบ่
ไอ้เขาบอกผู้ใดหลายคนแล้วล่าง
แต่นั้นเอาเอาอันนั้น
นี่เขาล้างทั้งๆนี่ก็ได้ลองเหยียบตัก
เขาใส่ผาดางมีผาดางบ่ล่ะล้างก็ก็ก็
น้ำใจ
ไปจับ
โอ้เทเอา
เออได้ครับเนี่ย
ไม่หรอกครับ คือเอาถังไหนถังไหนล่างเลยครับ แล้วเอามาเทข้างบนเนี่ย
ดูก็จะได้แต่ละตัวขาสามทีไม่ได้ตัว
ตลอด
เดี๋ยว
ใช่มะเขือ
หม้ออยู่เดี๋ยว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 
ทุบเลยกินเลยทุบให้มันสุกอย่างเดียว
อันนี้เทรวมหมดแล้วใช่ไหม
ขอที่เดียวไม่มากครับไม่มาก
อะไรครับ มีอะไร
มือขยุมใส่ถุง
ได้จัดให้ถุงมือน่ะถุงมือก็มีน่ะนี่
อือฮึ เอา เป็นไอ้โคนอีกน้อย
นี่อยู่ฟิตดูอ่ะ
อืม
นี่ มันทำเป็นมดแดงเลยนะมึงอ่ะพอไหม อีกไหม
พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวว่าตอนสุกเลย น้ำมันไหลมันก็จะไอ้นี่ไง
ถูกต้องครับ อย่างที่เราทำโครงการอย่างนี้เสร็จถ้าไม่ใช้เลยมันก็ไม่ได้
โอ้ยพอดีเลยกำลังไฟ
มันสู้แมลงไม่ไหว
ค่ะฤดูนี้นะคะก็เป็นการทำนาปังนะคะ
อืม
ส่วนนาปังเนี่ยจะเป็นการทำนาในช่วงฤดูหนาวนะคะ แล้วก็วิถีพื้นบ้านการทำมาหากินก็คือการหาปูปูนาเนี่ยแหละค่ะ และปูหน้านี้ก็จะมีความมันเป็นพิเศษอร่อยกว่าปูที่เป็นนาปีนะคะ
อืม อืม
มันจะมีความมันในตัวของมันเองจะไม่มีความฟอๆนะคะ
อืมแล้วเห็นปกติที่นี่มีทุกปีไหมฮะปูนี่
มีทุกปีนะคะ ส่วนมากแล้วถ้าแปลงนาไหนถ้าเขาไม่ใช้สารเคมีเยอะนะคะ
อืม อืม
ปูก็จะอุดมสมบูรณ์อย่างเงี้ยแหละค่ะ อย่างที่เห็นชาวนาก็
อืม
ชาวบ้านเราจับตั้งแต่หัวค่ำนะคะ นี่ก็เป็นเวลาชั่วโมงหนึ่งนะคะ ก็ได้อย่างที่เห็นค่ะ
อืม
ถือว่ายังสมบูรณ์อยู่
แล้วปีนี้คนหาเยอะเป็นพิเศษไหมครับ